ำหรับในคลิปนี้นะคะ เพลิดเพลิน channel จะพาทุกท่านมารู้จักพระเมรุมาศ พระเมรุมาศและพระเมรุ เป็นสถาปัตยกรรมชั่วคราว อันทรงคุณค่าที่สะท้อนความเชื่อเรื่องจักรวาลตามคติไตรภูมิ และเป็นงานช่างหลวงชั้นสูง ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ไทยมาช้านาน การสร้างพระเมรุจึงไม่ใช่เพียงอาคารหลังหนึ่ง หากเป็นการจำลองเขาพระสุเมรุ อันเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลและภพสวรรค์ตามความเชื่อในพระพุทธศาสนา คำว่าพระเมรุ หมายถึงภูเขาใหญ่ คือเขาพระสุเมรุ พร้อมเทือกเขาสัตบริพัตร การสร้างพระเมรุมาศจึงเป็นการสร้างภาพแทนจักรวาล โดยคลุมทับพระเมรุทองที่ประดิษฐานพระโกศพระบรมศพไว้ภายใน พระเมรุมาศใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ พระอัครมเหสี พระราชชนนี พระบวรราชเจ้า และพระยุพราช โดยถือเป็นงานพิธีสำคัญที่แสดงพระเกียรติยศสูงสุด และสำหรับในภาพนี้เป็นพระเมรุมาศทรงปราสาท สืบทอดรูปแบบจากสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นอาคารที่มีรูปลักษณ์อย่างปราสาท โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ เป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายที่มีการจัดสร้างพระเมรุมาศอย่างเต็มรูปแบบตามโบราณราชประเพณี ซึ่งมีความสูงถึงร้อยเมตร หรือประมาณตึก ยี่สิบแปด ชั้น ซึ่งสูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการสร้างตั้งแต่พระองค์สวรรคตในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด แต่สร้างเสร็จในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม เพราะต้องเกณฑ์ไม้จากหัวเมืองทั้งหลาย และต้องคัดเอาแต่ต้นที่มีขนาดใหญ่สูงตามต้องการ แล้วชักลากออกจากป่า ล่องมาตามแม่น้ำ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงทำถวายพระบรมราชชนก แต่ทรงเห็นถึงความยากลำบากของการสร้างพระเมรุแบบนี้ จึงทรงให้งดธรรมเนียมการสร้างพระเมรุมาศขนาดใหญ่ เช่นนี้ตั้งแต่งานพระบรมศพของพระองค์เอง การเปลี่ยนผ่านสู่รูปแบบใหม่ในรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา ในรัชกาลที่ห้าทรงกำหนดรูปแบบพระเมรุมาศทรงบุษบก ซึ่งสร้างบนพื้นราบ ขยายจากเรือนบุษบกของพระเมรุทองให้มีขนาดเหมาะสม งดงามตามราชประเพณี แต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎร เมื่อรัชกาลที่ห้าสวรรคต รัชกาลที่หกจึงทรงสนองพระราชดำริโดยการลดทอนการก่อสร้างลง แม้ลดความยิ่งใหญ่ แต่ยังคงไว้ซึ่งพระเกียรติสูงสุดของพระราชพิธี พระเมรุมาศไม่ใช่เพียงสถาปัตยกรรมชั่วคราว หากเป็นผลงานที่รวมทั้งความเชื่อและศิลปะ และพระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของชาติไทย การเปลี่ยนแปลงของรูปแบบ ความอลังการแบบโบราณสู่ความงดงามอย่างพอดีในสมัยหลัง สะท้อนถึงความเมตตาและพระราชดำริที่คำนึงถึงประชาชน ถึงแม้จะถูกสร้างขึ้นเพียงระยะเวลาสั้น แต่พระเมรุมาศแต่ละองค์คือบทบันทึกที่สำคัญของประวัติศาสตร์ และพระราชพิธี และความศรัทธาที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี งดงามอ่อนช้อย และเปี่ยมไปด้วยความหมายเหนือกาลเวลา